โอเคครับก็สวัสดีพี่น้องชาววัวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 นะครับ เดินทางมาที่ ฟาร์มวัวครูดินนะครับ ก่อนหน้านี้คือไปทำคลิปกับ ครูดินที่บ้านพี่จอนครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้เดินทางมาที่ฟาร์มครูดินนะครับ ก็ DF Brahman ฟาร์มนะครับคร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป ติดตามชมนะครับ ทาง ฟาร์มครูดินเนาะว่ามีอะไรแนะนำบ้างก็โอเคครับ เดิน
ครับ สวัสดีครับ ผมครูดีน DF Brahman Suvarnabhumi นะครับ ก็ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ชมวัวลูกวัวเล็กๆนะครับ ในฟาร์มอายุ 4 เดือนนะครับ ชื่อว่าของรักนะครับ เจ้าของรักตัวนี้นะครับ เป็นลูกของ X-ray 825 นะครับ ต้องเล่าว่าสมัยนั้นวันที่ผลิตเขาออกมาเนี่ย น้ำเชื้อไม่มีนะครับ ถังก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีบางจรนะครับ บางจรก็คือเจบามันเนี่ย นะครับ หรือว่าจรบามันเนี่ยก็ โทรไปบอกว่าขอยืมน้ำเชื้อหน่อยวัวเป็นสัตว์ ไม่มีความรู้อะไรเลย บางจรบอกว่าอ่ะให้ยืมเอาไปก่อนนะครับด้วยความเป็นพี่น้องกันนะครับ ก็ยืมมานะครับ แล้วผสมในขณะที่แม่เขาเนี่ยเพิ่งคลอด พี่สาวของเขามาได้เนี่ย1 เดือน 20 วันนะครับ แล้วใส่เขาไปงั้นแหละใส่แบบเราไม่รู้เรื่องว่าน้ำเชื้อ 4,000 กว่าบาทสมัยนั้น ก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ได้เนี่ยได้วันนี้ก็ได้เขามานะครับ ลูกเอ็กซเรย์825 นะครับ กับแม่เป็น SG 132นะครับ ซึ่งแม่เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่ว่าแม่ของเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับหรือว่าไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจของ เขาเรียกว่าเซียนวัวนะครับ แต่ว่า เขาเคยสร้างลูกนะครับ ในราคาให้ลูกในระดับ เกินครึ่งล้านมาแล้วนะครับสำหรับแม่วัวตัวนี้นะครับ และตอนนี้น้องสาวของเขาเนี่ย อันนี้อย่าหาว่าพูดจาโอ้อวดหรือว่าข่มขู่กันนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่ติดตามเฟซบุ๊กผมจะรู้ว่า คนตอนนี้ก็ให้ราคาสูงแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นกำลังใจให้คนที่มีแม่วัวที่ไม่ได้ดีเลิศนะครับ ไม่ได้ดีเลิศหมายความว่า ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ แต่คำว่าพันธุกรรมนะครับ ที่เขาบอกว่าอย่าดูถูกคำว่าพันธุกรรมนะครับ วันนี้คำว่าพันธุกรรมมันจะบอกออกมานะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามมีตัง YouTube ช่องมีตังนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมแม่ของเขานะครับ ว่า ขี้เรขนาดไหนใช่ว่าขี้เรขนาดไหนดีกว่านะครับนะถึงได้ผลิตลูกออกมาได้สวยงามขนาดนี้ครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ
ครับ โอเคครับเราตามครูดินไปแล้วครับ อันนี้แม่ตัวเจ้าเมื่อกี้ใช่ไหมครับครูดิน
ใช่ครับ
โอ้
นี่นะครับ เงามาหน่อยลูกมา นี่นะครับเนี่ยแม่ของเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าบางทีแม่อาจจะ ไม่ได้สวยหรือไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่อาจจะให้ลูกที่เขาเรียกว่า ผลงานที่เราพอใจนะครับนี่ครับแม่ตัวนี้ครับผม ซื้อมานะครับก็ไม่คิดว่าลูกของเขาเนี่ย จะได้ดีขนาดนี้นะครับต้องบอกว่า ตัวนี้เขาเป็นลูกของวินเชสเตอร์นะครับแม่เขาเนี่ยเป็นลูกของวินเชสเตอร์ นะครับแล้วก็ในสายของตาเขาเนี่ย เป็นแอสโตนะครับ และผสมกับ 10/0 ด้วยนะครับซึ่งพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาเนี่ยออกมานะครับไม่มีอะไรเลยนะครับดู ไม่มีอะไรเลยนะครับแต่สร้างผลงานให้ลูกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่พอใจของฟาร์ม DF Brahman อย่างมากนะครับ จึงขอเป็นกำลังใจนะครับบางทีเราอาจจะไปเห็นว่า ในยุคสมัยนี้นะครับ อยากได้ลูกวัวสวยๆสักตัวหนึ่งนะครับต้องหาแม่วัวที่เขาเรียกว่า สวยชั้นเลิศนะครับ ผมขอเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่งให้กับพี่น้องบางคนที่อาจจะไม่มีสตังค์นะครับซื้อแม่วัวสวยๆผมเชื่อผมเป็นมุสลิมผมเชื่อว่าถ้าพระเจ้าจะให้ไม่มีใครห้ามได้ครับหรือถ้าเป็นในศาสนาพุทธนั้นหมายความว่าถ้าพรหมลิขิตหรือว่า สิ่งที่ เวรกรรมได้กำหนดไว้ว่าเราน่าจะได้ของที่ดีมันต้องได้ของที่ดีนะครับนั่นคือความเชื่อของชาวพุทธแต่มุสลิมบอกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้มาที่แรกแม่อย่างกับผีเลยนะครับบอกว่ามาที่แรกแม่ไม่มีความสวยเลยนะครับวันนี้ก็ยังไม่สวยนะครับแต่ให้ลูกสองตัวเนี่ย เพื่อนๆผมชอบเรียกแม่ตัวนี้ว่าแม่วัวเงินล้านนะครับนะให้ลูกสองตัวเนี่ย ลูกราคาเกิน1 ล้านไปแล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มเลี้ยงใหม่ๆ นะครับนะคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงใหม่ๆว่า บางทีเราอาจจะไม่มีความสามารถที่จะไปคว้าแม่วัว ระดับ ยอดมาได้นะครับค่อยๆสร้างขึ้นไปครับผมเชื่อว่าพวกนี้เขาก็เหมือนกับรถที่ถูกแต่งขึ้นมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับก็คือ มีพันธุกรรมที่ดีอยู่ในตัวของเขาแล้วนะครับรอวันที่เขาจะ ส่ง สิ่งที่ดีกลับคืนสู่เรานะครับ และไม่ได้หมายความว่าวันนี้เราเลี้ยงวัวที่อยู่ในประเทศนะครับหรือว่าเลี้ยงวัวในนะครับเราใช้คำว่าเลี้ยงวัวในแล้วเราจะไม่มีโอกาสที่จะ เอาวัวไปเดินสนามนะครับผมบอกว่ามันมีโอกาสทั้งสิ้นทั้งวัวในและวัวนอกเพราะทั้งหมดแล้วมันอยู่ที่พันธุกรรมที่ส่งที่สร้างที่ซ่อนอยู่ในตัวของพวกแม่วัวเหล่านี้นะครับวันนี้นะครับก็ต้องฝากเอาไว้นะครับสำหรับแม่วัวตัวนี้ก็คือ SG 132นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามแม่วัว SG 132และลูกนะครับยังไม่มีรหัสนะครับก็คือน้องของรักนะครับพี่สาวก็ชื่อของขวัญนะครับแล้วก็น้องสาวก็ชื่อของรักนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันว่า ตัวนี้นะครับจะมีพัฒนาการไปได้ถึงไหนนะครับวันนี้คุณดีน DF Brahman ก็ต้องขอลาทุกท่านไปด้วยกับคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับ